นี่ประการหนึ่งการจะติหรือการจะแนะนำการจะเตือน ก็จงใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ว่าเราควรจะพูดยังไงให้เพื่อนร่วมสำนักกัน มีความเข้าใจว่าจริยาอย่างนั้นหรือการกระทำอย่างนั้นมันไม่ดีแล้วก็ควรใช้วาจาประเภทสัมโมทนียคาถา เราติแต่ว่าแกมชม หรือว่าชมแต่ว่าแกมติ ให้คนนั้นรู้สึกว่าการกระทำของเขาเป็นการทำผิด แต่ถ้าว่าอย่าให้ถึงกับสะเทือนใจเกินไป เว้นไว้แต่ว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้นิสัยคนหยาบย่อมไม่รับฟัง ไม่รับการปฏิบัตินั่นจึงควรใช้วาจาที่หนัก เพราะว่านิสัยคนหยาบ ถ้าปลอบก็รู้สึกว่าจะไม่รู้สึกตัว